ครับสวัสดีครับ วันนี้ทำการจัดส่งนะครับ ชุดพ่นยาสามสูบหกหุนนะครับ ตัวนี้ส่งไปให้คุณวิสุทธ์ แก้วประดิษฐ์นะครับ ไป จังหวัดสงขลานะครับ ตัวนี้ครบชุดพร้อมใช้นะครับ จะแถม สายดูดและสายน้ำวนอย่างละหนึ่งเส้นนะครับ น้ำมันเครื่องเราเอาออกทั้งหมดนะครับ น้ำมันเบนซินออกทั้งหมดนะครับ ต้องไปหาใส่เองทั้งสองตัวนะครับ เพราะขนส่งห้ามนะครับ ในการใช้งานทุกครั้งนะครับ โอลิงผมจะเอาใส่ไว้ ด้านบนนะครับ ตัวเล็กใส่ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เป็นสายดูดนะครับ ตัวเล็กเป็นสายน้ำวนนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงลองสตาร์ทดู เป็นเครื่อง Honda จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ห้าจุดห้า แรงมือสองนะครับ ชุดพ่นยามือสองพร้อมใช้งานนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ สวยเน้นแท้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับแรงดันนะครับ ตัวนี้เกจวัดแรงดันนะครับ เราใช้งานปุ๊บตัวนี้หมุนเข้านะครับ แรงดันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ประกอบด้วยเราดูเกจวัดแรงดันด้วยนะครับ อย่าให้มันเกินสีแดงนะครับ อย่าให้มันเกินสีเหลืองนะครับ หมุนเข้าจะแรงนะครับ ถ้าแรงเกินไปเราก็คลาย เมื่อได้ระยะที่ดีที่สุดเราก็ล็อกตัวด้านล่างไว้นะครับ อย่าให้มันหมุนตามนะครับ ก็ตามนี้ละกันจะทำการจัดส่งให้วันนี้นะครับ สวัสดีครับ